สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการบุญเสริญสุริยา ผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ดิฉันนางสาวณัชกมลชัยจีนะ
และดิฉันนางสาวมนัสนันท์ศรีสาพันธ์ค่ะ
ค่ะพวกเราเป็นนักศึกษาดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้จะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่าน ในเรื่องของการวางแผน การบริหารจัดการกลยุทธ์โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะคะ
ค่ะประเด็นที่เราจะสอบถามคือในเรื่องของวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการนะคะว่าท่านมีวิสัยทัศน์อย่างไรคะ
ครับ ขอบคุณนะครับนะ ผมบุญเสริญสุริยานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะ คือวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการแผนยุทธศาสตร์เนี่ย ง่ายๆจำไว้นะหนึ่งตับใหญ่ ไฟสูง
ค่ะ
มุ่งผลชำนิด พิชิตกฎกติกา พัฒนาตามเป้าหมาย สลายแผนงาน ประสานชุมชน สืบค้นข้อมูลคู่แข่งแบ่งงานกันทำ วลีเหล่านี้ การทำงานถ้าเป็นนักบริหารจะต้องคิดใหญ่
ค่ะ
คิดกว้าง คิดไกล อิงหลัก นิติรัฐ นิติธรรม แต่คิดนอกกรอบ ในทางที่ ไม่ผิดต่อเป้าหมายเขาว่าคิดนอกกรอบไปที่หมายความว่า จะต้องตั้งอยู่บนฐานของความซื่อสัตย์สุจริต การมีส่วนร่วม ถ้าเราคิดแผนยุทธศาสตร์ได้ลักษณะอย่างเงี้ย ไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆคิดสร้างสรรค์กรอบใหม่ หรือมองวิสัยทัศน์ที่กว้างๆที่ใหม่ที่สร้างสรรค์เนี่ยจะทำให้การพัฒนาองค์กรได้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ ทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วม มีความเห็นพ้องกันว่าเราจะทำอย่างนี้ งานจะสำเร็จครับ
แล้วในส่วนของกระบวนการขับเคลื่อนในเรื่องของบุคลากรนะคะ ที่เราจะดูได้ไงว่าเขาจะมีเราใช้กระบวนการอะไรในการขับเคลื่อนคะให้คนทำงานตามแผนของเรา
กระบวนการหลักคือหนึ่ง การมีส่วนร่วม ในเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ย กลุ่มตัวนี้จะต้องเป็นกลุ่มที่ เป็นไดนามิกที่สำคัญ เราจะต้อง ให้สมาชิกในองค์กรมีส่วนร่วมตามหลัก ธรรมาภิบาลที่ถูกต้องนั่นแหละ
คือแบ่งงานตามหน้าที่ของเขาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับแล้วเราจะต้องไม่ ปิดกั้นความคิดของ สมาชิกในกลุ่มในองค์กรของเรา เราไม่ใช่ เก่งทุกเรื่องเสมอไป หลายเรื่องที่เพื่อนน้องพี่เราเก่งกว่าเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีส่วนให้เขามีส่วนร่วมเขาจะคิดอะไรอาจจะคิดนอกกรอบเกินกว่าเราด้วยซ้ำไป เพราะประสบการณ์ต่างคนต่างมี จะทำให้ เราหลอมเอาแนวคิดทฤษฎีเนี่ย มันหลักจริงๆถ้ามีส่วนร่วมป๊อบเนี่ย ทุกเรื่องจะตามมาไม่ว่าเรื่องความโปร่งใสความรับผิดชอบ
ตามหลักนิติธรรม
ความถูกต้องและความคุ้มค่าจะเกิดในการบริหารจัดการ
เรื่องของธรรมาภิบาลเนาะ ใช่
ธรรมาภิบาลตั้งไว้ก่อน
<laughs> แล้วเราจะใช้อะไรเป็นการประเมินนะคะหรือว่ามีเครื่องมือการประเมินยังไงที่เราจะดูว่าไอ้กลยุทธ์เนี่ยมันตรงเป้าหรือว่ามันได้ตามเป้านะคะ
คือพูดถึงการประเมินเนี่ยเครื่องมือที่ดีที่สุดคือเครื่องมือการประเมินตามสภาพจริง
ค่ะ
ประเทศไทยเราที่ฟุ้งเฟ้อเรื่องการประเมินตามเอกสารเนี่ยมันทำให้เราหลงประเด็น พอจะประเมินทีก็ไปเก็บข้อมูลที มี questionnaire บ้าง มีแบบสอบถามมีโน่นมีนี่นะ
ค่ะ
ไปสัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วการประเมินที่ดีสุดการประเมินจากสภาพจริงโดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่ถูกกระทำ
ค่ะ
ถ้าเป็นในองค์กรของสถานศึกษาก็จะเป็นนักเรียน ดูนักเรียนเป็นตัวตั้ง ว่านักเรียนเขามีพฤติกรรมตามเป้าหมายที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้ว่า ดีเก่งมีสุขเนี่ย ปัจจุบันนี้เราประเมินเพราะเก่ง แล้ววิพากษ์วิจารณ์ประจานเผยแพร่ข้อมูลแต่ลืมไปมองถึงจุดดี ตัวอย่างนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในอาเซียนเขาบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับที่8ที่9เนี่ย แต่ลองถามรัฐมนตรีนี่ ถามอาจารย์ที่เกี่ยวข้องว่าถ้าให้ลูกท่านเลือกเรียนไทยแลนด์ เวียดนามพม่าลาวเขมรอินโดเนี่ยปล่อยไหม
ไม่ไป
เพราะฉะนั้น เราลืมมองอีกจุดหนึ่งของการประเมิน ถามว่าการประเมินจำเป็นไหมจำเป็นแน่นอน ประเมินเพื่อเอามาพัฒนาอย่ามาเพื่อเป็นการประจานอย่ามาเพื่อเป็นการตัดสินไม่ดี แต่ว่าการศึกษานั้นเราเปลี่ยน ปัจจัยนำเข้าตลอด มันจะไม่คงที่เหมือนกับการผลิตแปรรูปของโรงงานอุตสาหกรรม นะครับอันนี้อยากจะฝากว่าการประเมินกระบวนการคือ1ต้องมีผู้รับผิดชอบแน่ๆ2หลักการประเมินขอให้ประเมินตามสภาพจริง แล้วประเมินเสร็จแล้วขอให้นำข้อมูลนั้นมา เป็นตัวหลักในการพัฒนาวางแผนพัฒนาหรือปรับปรุงแก้ไขปัญหา มากกว่าที่จะตัดสินถ้าไม่จำเป็นอย่าตัดสินอย่าเอาผลการประเมินไปตัดสินขอให้เอาผลการประเมินไปพัฒนาหรือปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
พัฒนาปรับปรุงนะคะ
ครับ
อย่าไม่ให้ตัดสินเนาะ
คือถ้าไม่จำเป็นอย่าตัดสินถ้าตัดสินปุ๊บเนี่ย คนจะต้องเตรียม การประเมินเหมือนกับที่เรากำลังถูกประเมินจากหน่วยงานเช่นองค์การมหาชนทั้งหลายเนี่ย ไปตัดสินว่าตรงนั้นผ่านไม่ผ่านดีไม่ดีเนี่ย เสียเวลา ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะปัจจัยนำเข้าคือนักเรียนล่ะจะต้องเตรียมโน่นเตรียมนี่ครูก็เสียเวลา สะท้อนออกมาถึงสังคมไม่ยอมรับเรื่องการประเมินเหล่านี้ นะครับ
มีคำถามอีกไหมคะ
ขออีกคำถาม <laughs> คำถามสุดท้ายก็ได้นะคะ ก็คือในเรื่องของ ท่านผอ.มีความพึงพอใจกับยุพราชวันนี้มากน้อยเพียงใด แล้วก็มีแผน ที่จะวางไว้ในการพัฒนาเป็นอย่างไรบ้างเป็น step
แผนในอนาคตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือผมมาอยู่ที่ยุพราชวิทยาลัยได้4 เดือนนะ
ค่ะ
ประเมินด้วยสายตาจากสภาพจริงได้คุยกับคุณครูคุยกับนักการภารโรงคุยกับนักเรียนที่เป็นลูกๆทั้งหลายเนี่ย ถามว่าในระดับหนึ่งก็พอใจแต่ยังต้องมีสิ่งที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงอีกเยอะ แนวทางการพัฒนายุพราชวิทยาลัยต่อไปเนี่ยหนึ่งคุณธรรมต้องพัฒนาแน่นอน เพราะล้นเกล้ารัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านต้องการคนที่ เป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้มีระเบียบมีวินัย อ่อนโยนแล้วก็รับผิดชอบ แล้วถึงจะเป็นคนเก่งคนดี ท่านตรัสว่าข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ก็หมายถึงว่าท่านไม่ต้องการคนเก่ง แต่ข้าต้องการสุภาพบุรุษ เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องพัฒนานักเรียนให้เป็นสุภาพบุรุษ ให้เป็นผู้มีคุณธรรมมีระเบียบวินัยตนเอง จากนั้นก็พัฒนาทางวิชาการตอนนี้ผมปรับ การเรียนการสอนทาง วิชาการให้กับนักเรียนเขาพอสมควรเราปรับใหม่ ซึ่งตอนนี้ปรับเรียบร้อยแล้วจะเป็นเอกสารที่เป็นรูปเล่มเร็วๆนี้แหละ เราจะปรับให้มันสอดคล้องกับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ว่าเด็กจะต้อง 1 ทำงานเป็น คิดวิเคราะห์อะไรเป็นแก้ไขปัญหาเป็น ใช้เทคโนโลยีเป็นนำเสนอเป็นและสื่อสารเป็น
โดยใช้หลักสูตรของโรงเรียนเราเองใช่ไหมคะ
มันจะทำให้บรรลุถึงอาเซียนครับผม
เป็นเครือข่ายแล้วก็มีเครือข่ายออกไป
แล้วที่สำคัญนะ ต้องทำงานบนความ โปร่งใสและก็มีส่วนร่วม ถ้าเราโปร่งใสเนี่ย แล้วให้คนอื่นมีส่วนร่วมกับเราเนี่ย เราจะปลอดภัยในหลายๆเรื่องที่อาจจะมาหาเรา เพราะสังคมเดี๋ยวนี้เป็นสังคมยุคข่าวสาร เราจะเก็บความลับเก็บข้อมูลที่มันเป็นสิ่งที่ เลวร้ายเนี่ยมันไม่ได้หรอก นะครับ
ค่ะ คิดว่าวันนี้ ได้ประโยชน์จากข้อคิดท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในนามของปอเอกต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสในวันนี้
ครับ
ค่ะ
เราฝากอีกนิดหนึ่งนะนักบริหารการศึกษานะ
ค่ะ
ผมจะพูดตลอดว่า นักบริหารการศึกษานะถ้าไม่คิดใหญ่ ถ้าไม่มองกว้างมองไกล มองอย่างสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์และคิดแต่เพราะกรอบเนี่ย เราไม่ต้องไปเป็นนักการศึกษา นักการศึกษาต้องมองอะไรที่ต่างจากปัจจุบัน ให้อนาคตมันต่างจากปัจจุบันในทางสร้างสรรค์นะ จะสามารถพัฒนาการศึกษาของเด็กให้ดีขึ้น และแผนเช่นเดียวกันแผนกลยุทธ์แผนปฏิบัติราชการหรือแผนปฏิบัติการประจำปีก็เช่นเดียวกัน แผนคือสิ่งที่เราเอามาเป็นแนวทางในการ บริหารจัดการ เราสามารถ ปรับแผนตามบริบท ตามสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นๆเพื่อให้องค์กรบรรลุความสำเร็จได้ บนความเห็นบนการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา เพราะฉะนั้นคิดให้ใหญ่ คิดให้กว้าง คิดนอกกรอบ โดยบนฐานของการไม่ทุจริตบนความซื่อสัตย์และมีส่วนร่วมมันจะเจริญก้าวหน้า ต่อประเทศชาติของเรา
ก็คือในทิศทางการบริหารของท่านก็คือเน้นหลักธรรมาภิบาลในการบริหารเน้นหลักการมีส่วนร่วมแล้วก็พยายามมีวิสัยทัศน์ในการคิดนอกกรอบแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาลแล้วก็การมีส่วนร่วมนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ
ค่ะ
เอาสรุปง่ายๆหนึ่งครับ คิดให้มันดีๆคิดให้มันใหญ่ๆสองแผนปรับด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
สามธรรมาภิบาล กับพรหมวิหารสี่เราต้องใช้
ค่ะ
โดยเฉพาะกับนักเรียนเนี่ย จรรยาบรรณข้อหนึ่งรักเมตตาศิษย์ข้อหนึ่ง ธรรมาภิบาลข้อหนึ่งคือหลักคุณธรรม
ค่ะ
พรหมวิหารสี่ข้อหนึ่งเมตตาข้อสองกรุณาถ้าใช้สามตัวสี่ตัวเนี่ย สังคมเจริญแน่นอน ไม่มีหรอกที่วุ่นวะวุ่นวายที่ครู ทะเลาะกับเด็กเด็กทะเลาะกับครูครูทะเลาะกับผู้ปกครองไม่มีถ้ามีไอ้สามตัวนี้เป็นตัวหลักยึดเหนี่ยวนะ
ครองคนครองงานบนพื้นฐานที่ถูกต้องโปร่งใสและการมีส่วนร่วมนะคะเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะสำเร็จการศึกษาเนี่ย
<laughs> ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอขอบพระคุณ
ครับผม
ที่สละเวลามาให้ขอบคุณค่ะ
อีกครั้งค่ะค่ะ <laughs>
คือตึงวันเนี่ย